ตอนนี้นะครับสายตรงห้องข่าวของเราเนี่ยก็เลยมีเรื่องน่ารักน่ารักเรื่องเมาส์เกี่ยวกับสาวคนนี้ปูปรายาโดยผู้จัดการส่วนตัวของเขาครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้สายตรงส่ง Top Secret ของดูโอพี่โก้น้องปูไปรยามาเสิร์ฟกันถึงที่เลยพี่โก้ก็คือผู้หญิงสวยๆในรูปคนนี้แหละครับแกมีชื่อจริงตามบัตรประชาชนว่าเกียรติศักดิ์เหลืองรุ่งโรจน์เคยเป็นผู้ช่วยพี่ก้องปิยะแต่วันนี้เธอมีตำแหน่งผู้จัดการส่วนตัวของซุปตาปูไปรยาพี่โก้น้องปูรู้จักกันในตำแหน่งนี้มาสามปีแล้วครับพี่โก้เล่าว่าปูเป็นสาวที่มีมารยาทแบบไทยแต่ใจกว้างแบบฝรั่งตามสายเลือดของคุณพ่อปกติพี่โก้จะเรียกแทนน้องปูว่าแพนกวินเพราะเวลาแต่งหน้าปูจะติดเมาส์คือตัวนะครับขยับไม่ได้แต่ว่าหัวเนี่ยยังขยับได้หน่อยนึงก็เลยจะหันไปคุยกับคนทางซ้ายทีคนทางขวาทีทำให้โดนช่างแต่งหน้าดุเป็นประจำซึ่งพี่โก้เห็นภาพนั้นก็เลยนึกขำแล้วก็ตั้งฉายาเธอว่านกแพนกวินเหมือนอย่างที่เจ้านกแพนกวินมันชอบขยับหัวซ้ายขวาและตัวอยู่กับที่ สุดท้ายปูก็เอาคืนด้วยการตั้งฉายาให้พี่โก้ว่าเบฟเบฟก็คือเจ้าหมูสีชมพูจากหนังเรื่องเบฟหมูน้อยหัวใจเทวดาซึ่งเธอบอกเป็นในๆว่าพี่โก้ของเธอน่ะอวบแล้วก็น่ากอดเหมือนเจ้าหมูตัวนี้เลย จริงๆเราทั้งคู่ชอบเมาส์มากครับพี่โก้เขาเล่ามาแบบนั้นเพราะว่าเมาส์ที่ไรแจ็คพอตไปเจอต้นตอเจ้าของเรื่องที่เมาส์ทุกทีอย่างเช่นครั้งหนึ่งทั้งคู่เคยไปทานข้าวบ่นว่าอาหารก็ไม่ถูกปากแอร์ก็ไม่เย็นซึ่งบ่นไปอย่างนั้นแหละครับสองคนเป็นสิบสิบนาทีโดยไม่รู้เลยว่าเจ้าของร้านนั่งอยู่ข้างหลังสุดท้ายเจ้าของร้านทนไม่ไหวเลยเดินมาขอโทษเพราะกลัวร้านจะเจ๊งไปซะก่อนเพราะคนทั้งร้านก็ได้ยินสองสาวด้วยความอายแทนก็เลยรีบขอโทษเขากลับไปแล้วบอกว่าไม่ได้มีเจตนาวีนนะแต่แค่เป็นคนขี้บ่นเฉยๆ ปูปลายาเห็นหน้าฝรั่งแบบนี้ครับเธอฟาดเรียบครับทั้งส้มตำแล้วก็ยำสารพัดชนิดแต่ความลับของเธอไม่ใช่ฝรั่งที่ทานเผ็ดได้ครับแต่เธอจะชอบแอบกระซิบเด็กเสิร์ฟหรือว่าแม่ครัวตลอดเวลาว่าน้องจ๋าพี่ไม่เอาพริกสักเม็ดเลยนะซึ่งเมนูโปรดที่สุดของปูก็คือยำวุ้นเส้นและเส้นเนี่ยจะต้องทำมาจากถั่วเขียวเท่านั้นด้วยเพราะปูเป็นคนชอบทานอาหารคลีน เพราะฉะนั้นทุกๆวันของปูสิ่งสำคัญกว่าแป้งฝุ่นก็คือกระเป๋าสีขาวสลับดำที่ติดประจำตัวเธอเสมอซึ่งในนั้นจะมีน้ำผักปั่นแล้วก็แตงกวาสดซึ่งกระเป๋าใบนี้จะอยู่ในมือของคนขับรถของเธอครับตลอดเวลาซึ่งนี่เป็นครั้งแรกครับที่กระเป๋าใบนี้ถูกเปิดตัวออกสื่อ ของที่รักบอกไปแล้วส่วนของที่ปูกรีดและก็บอกว่าจะไม่กินเด็ดขาดเลยก็คือน้ำปลาไม่ใช่ว่าเธอเป็นคนเรื่องมากครับแต่สาว healthy อย่างเธอชอบโดนดุว่าการกินน้ำปลาเข้าไปเนี่ยก็ต้องกินน้ำตามเข้าไปแล้วก็ทำให้ตัวบวมเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ครูหรือเทรนเนอร์ฟิตเนสของเธอจะชอบดุเสมอเธอก็เลยเลือกที่จะไม่กินเลยดีกว่า มุมการทำงานปูเป็นนางเอกเบอร์ใหญ่ที่ใครๆก็ชมครับเพราะไม่เรื่องมากแล้วก็ห่วงใยทีมงานทุกคนแววว่าเก็บค่าตัวเวลาถ่ายลงปกนิตยสารแต่ละครั้งเนี่ยคุณผู้ชมเดาได้ไหมว่าเท่าไหร่ เกินไปครับจริงๆแล้วเธอคิดแค่ สี่หมื่น บาทเองแต่ request เรื่องเดียวครับคือต้องถ่ายขึ้นปกเท่านั้นถ้าถ่ายแฟชั่นในเล่มเนี่ยเธอก็จะขอปฏิเสธไปซึ่งมันก็เป็นข้อแม้ทั่วๆไปของนางเอกเบอร์ใหญ่ๆอย่างอ้ำพัชราภาหรือชมพู่ก็ใช้แบบนี้เหมือนกัน ปูเป็นเด็กดีของพี่โก้ทุกคืนครับเพราะก่อนนอนสองคนนี้จะมีการเซลฟี่หน้าสดของตัวเองส่งไลน์ให้กันและกันเสมอเพื่อยืนยันว่าไม่ได้หนีไปเที่ยวที่ไหนนะแต่คืนไหนใครอยากดิ้งหรืออยากเที่ยวจริงๆก็ขอกันตรงๆได้ครับรวมถึงการรายงานตัวตลอดเวลาว่าเมาหรือยังไปกับใครกลับบ้านตอนไหนโดยไม่ใช้สต็อกภาพเด็ดขาดเพราะว่ามีการสัญญากันเกิดขึ้นว่าเราจะไม่โกหกซึ่งกันและกัน ปูเป็นนางเอกกลัวผีกลัวอะไรต่อมิอะไรไปหมดเวลาต้องไปทำงานต่างจังหวัดและต้องค้างทำให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพี่โก้ต้องแพ็คตัวเองติดกับปูแต่สิ่งเดียวที่ระงับความกลัวของเธอได้ก็คือการช็อปการซื้อของใน ไอ จี ครับปูชอบช็อปผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติอย่างสบู่ผงขัดผิวลามไปจนถึงเครื่องเทศในครัวผ่าน ไอ จี ของต่างประเทศย้ำนะครับว่าเป็นร้านของต่างประเทศเท่านั้นซึ่งสินค้าที่ถูกใจปูที่สุดก็คือสบู่อาบน้ำม้าซึ่งมันพัฒนามาเป็นยาสระผมคนแล้วครับอย่าเพิ่งตกใจมันออกวางจำหน่ายโดยโฆษณาว่ามันจะทำให้ผมขึ้นหนาดกดำนุ่มสวยเหมือนตอนคนเลี้ยงม้าครับที่เขาอาบให้ม้าขนม้าก็ขึ้นสวย เอ่อเขาก็เลยพัฒนามาซึ่งปูใช้แล้วก็รู้สึกว่ามันได้ผลผมเธอขึ้นหนาดกดำครับและเธอก็สั่งต่อทันทีเป็นล็อตใหญ่เลย และเคล็ดลับนี้เธอก็เลยรีบไปแนะนำให้อเล็กธีรเดชใช้ตามเธออีกต่างหากและอเล็กก็ฝากปูซื้อแล้วเรียบร้อย และถึงแม้จะรักกันยังไงในอนาคตพี่โก้ยอมรับครั้งแรกครับว่าเป็นไปได้ที่เธอจะต้องแยกกับปูเพราะสุดท้ายปูจะต้องแต่งงานกับโน้ตวิเศษไม่วันใดก็วันหนึ่งซึ่งปูเองก็วางแผนอนาคตเผื่อพี่โก้ไว้แล้วว่าจะให้มาเป็นพี่เลี้ยงลูกของเธอกับโน้ตแต่ผู้จัดการอย่างโก้ก็ปฏิเสธไปแล้วว่าไม่เหมาะกับงานเลี้ยงเด็กจริงๆสุดท้ายทางออกที่เหมาะที่สุดของผู้จัดการคือการหาดาราคนใหม่มาดูแลและเมื่อถึงวันนั้นจริงๆสิ่งที่พี่โก้จะขอปูปลายาสวนดอกไม้ไม่ใช่เงินก้อนหรือปลดหนี้บ้านกับรถของเธอที่ยังไม่หมดแต่ขอว่าถ้าอนาคตอยู่ดังกว่านี้แล้วไม่มีพี่อยู่จงทำตัวให้เป็นเหมือนปูในวันแรกที่เข้ามาในวงการ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือมุมน่ารักของพี่โก้กับน้องปูปกรณ์ผู้พาณิชย์สายตรงจากห้องข่าว True Inside รายงานครับ
วันนี้ผมขอตบมือให้กับสายตรงห้องข่าวเราจริงๆ
อืม
insight จริงๆ
หรือเรียกว่ารู้จักกับคุณปูไปรยาแบบละเอียดเลย
เออใครไปใครไปรู้คุณปูเนี่ยคิดค่าตัวถ่ายแบบแค่สี่หมื่นแต่ต้องขึ้นปกเท่านั้นอย่างเงี้ย
สี่หมื่นนี่ถือว่าราคาโอเคเลยใช่ไหมครับ
เนาะคือผมว่าผมว่าสำหรับปูปลายาแล้วจริงๆมันควรต้องเป็นหลักแสนน่ะ
อืม อ่าครับผม
ใช่ไหมล่ะอืมนะครับอ่ะเดี๋ยวเราหมดแล้วใช่ไหมช่วง
มี Inside Asia ช่วงหน้าครับผมกับข่าวของเดวิดเจียงนะครับเห็นบอกว่าเข้าโรงพยาบาลนะครับด้วยอาการเจ็บหน้าอกเดี๋ยวกลับมาติดตามกันครับ
อ่าโอเคครับ